ถอดแล้วจ้า ณิชาอวดเอวบาง แบบนี้พี่โตโน่ไม่ไลก์แน่นอน แซ่บสุดๆ กับเซตภาพที่สร้างความฮือฮามากที่สุดสำหรับณิชา ณัฐณิชา ที่เธอลงภาพโชว์หุ่นสุดปัง เรียกว่าจิกกล้องแตกจริงๆ แบบนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าหวานใจอย่างโตโน่ ภาคิน ไม่มีทางกดไลค์ให้แน่นอน เพราะเจ้าตัวเคยออกมาคอมเมนต์ว่า ยอมรับว่าสวย แต่ขออนุญาตไม่กดไลค์นะ สบายตาแต่ไม่สบายใจ อุ๊ย ชัดเจนว่าหวงแหละดูออก